มาต่อนะคะ ขอเปลี่ยนมุมบ้างตัวจะได้มีแสงเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ C นะคะ C 85นะคะ C 85หรือ 38 นะคะ มีโครงนะคะ ลูกค้ามีโครง ฟองบางๆนะคะ ฟองบางๆไม่หนาเนาะสวยเชียวสีดำเนาะตามนี้เลยดำสนิทงานสวยค่ะ เป็นเป้ากระดุมนะคะ 280 บาทนะคะ C 85 2L นะคะ 280 บาทนะคะ เป็นผ้าแบบนี้ C2 กระชับนะคะ ลูกค้ากระชับดีมากเลยนะ กระชับดีนะ แม่ค้ามาอยู่ตรงแสงจะได้โปร่งๆนะคะ ตัวนี้นะคะ C 85 B 85 ใส่ได้นะคะ เป็นสีเทาอมม่วงๆนะคะ สีเทาอมม่วงๆแบบนี้นะคะ สายปรับไม่ได้นะคะ ด้านในเป็นไม่มีโครงนะคะ ลูกค้าจ๋า250 บาทนะคะ C 85 2L 250 บาทสวยมากค่ะ 250 บาทนะคะ เป็นเป้ากระดุมแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ B 85นะคะ B 85 38นะคะ 2L นะคะ ลูกค้า 2L L จะได้ถึง 33 35 นะคะ ลูกค้าสวยมากเลยเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ งานนี่ลูกไม้แบบนี้เลยค่ะ ลูกไม้แน่นๆทั้งตัวเลย สวยซื้อไปคือคุ้มมาก แค่ลูกไม้อย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ เป้าเป็นกระดุมแบบนี้ 250 บาทนะคะ ขายไม่แพงเลย สีชมพูอ่อนๆ250 บาทค่ะลูกค้าสวยมากเลย ไม่รู้ว่าแสงโอเคไหมด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยมาก ผ้านิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีมาก ตัวนี้ค่ะสีออกสีครีมนะคะ สีออกสีครีมนะลูกค้า เป็นทรงแบบนี้เลย ไม่มีโครงนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้ ไม่บางนะคะ ไม่บางนะ สวยเป็นผ้าค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้ดีเลย ยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็ขอลูกค้าที่แบบเน้นกระชับเลย ตัวนี้ขอเน้นกระชับเลยนะคะ เป็นเป้ากระดุมนะคะ 2L นะคะ B 85 2L 250 บาทนะคะ ไม่แพงเลย 250 บาทนะคะ ตัวนี้สีขาวครีมนะคะ สีขาวครีม ไซส์ B 85 2L นะคะ สีเป็นสีครีมนะคะ ตัวด้านเนื้อผ้าเป็นลายในตัวนะคะ ด้านเนื้อผ้าเป็นลายในตัวแบบนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นลายในตัวแบบนี้ ผ้ากระชับดีมากเลย เป็นเป้ากระดุมสวยสะอาดมากเลย ใครชอบสีออกขาวๆ เป็นผู้หญิงที่สะอาดสะอาดบริสุทธิ์มาเลยจ้า ตัวนี้ ชอบแบบว่าเนี่ยนะคะ โอ้โห คืองานมันสวยนะคะ มันไม่ใช่แบบผ้าธรรมดามาพื้นๆนะ อันนี้คือสวยมาก 250 บาทไม่มีโครงนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วงเลยจ้าสีม่วงสวยนะสีม่วงยังสดอยู่เลยนะนี่เนื้อเป็นอย่างนี้สีม่วงสีม่วงสดนะคะลูกค้าสีม่วงเนี่ยจะถ่ายยากนิดนึงเวลาโดนแสงแล้วจะไม่สวย ตัวนี้มีซิปนิดนึงเป็นงานไม่มีโครงนะคะ B85 2L ไม่มีโครงนะคะเนื้อผ้านิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นได้เยอะมากนะคะเนื้อผ้านิ่มยืดหยุ่นได้เยอะมากเป็นเป้ากระดุมแบบนี้นะคะ เป้ากระดุมนะ250 บาท ตัวนี้สีชมพูนะคะใหม่วิ้งวับมากจ้าเป็นทรงเต็มเต้าเลยนะคะ B85 2L ใหม่ค่ะตัวนี้คล้ายๆสภาพมือหนึ่งนะคะ B85 2L ในด้านเนื้อผ้าเป็นงานลูกไม้แบบนี้เลยนะคะเป็นงานลูกไม้แบบนี้ใหม่มากซื้อไปขอบอกเลยว่าใหม่มากนะคะสวย B85 2L นะคะ250 บาทใหม่อะไรจะขนาดนี้เป้าเป็นกระดุมนะคะ มาอีกแล้วจ้าสีชมพู โลกนี้ช่างเต็มไปด้วยสีชมพูจริงๆตัวนี้งานดีมากค่ะลูกค้าแต่ว่าตัวนี้ไม่เขียนด้านในนิดนึงว่า B85 นะแต่อยู่ด้านในนะคะถ้าไม่ซีเรียสเป็นงานเต็มเต้าตัวนี้จะบอกว่าเนื้อดีมากเนื้อดีมากแล้วก็ยืดหยุ่นดีมากเก็บกระชับเป็นผ้าแบบคือกระชับดีมากลูกค้ามันยืดได้เยอะมาก เนาะแล้วก็เป็นเป้ากระดุมนะคะเป็นเป้ากระดุมทุกตัวนะคะ สวยค่ะสวยค่ะแล้วก็เป็นทรงเต็มเต้าสภาพใหม่นะคะสภาพใหม่เลยอะสภาพสวยอะ250 บาทB85 2L สีชมพูมาอีกแล้วตัวนี้จะเป็นงานลูกไม้ที่หน้าอกแบบนี้ สวยนะเป็นงานลูกไม้ที่หน้าอกแบบนี้แล้วก็ ตรง ด้านตรงเป้าจะเป็นแบบนี้ สวยค่ะลูกค้าสวยนะเนี่ย จะเป็นเนื้อค่อนข้างกระชับนะ เป็นชมพูออกครีมครีม บอกไม่ถูกมันเป็นชมพูอ่อนนะคะ ชมพูอ่อนชอบก็แคปไปเลยนะคะ250 บาทไม่มีโครงนะคะ ตัวนี้สีเทาอ้อสีโอวัลตินนะลูกค้าสีเป็นแบบ สีเทาโอวัลตินเหรอเรียกว่าสีอะไรอะ สีเนื้อโอวัลตินอ่ะเป็นผ้ามันลื่นมันสวยมากอะมันสวยมากแล้วผ้ามันก็มันวิบเลยเป็นแบบของเหมือนมือหนึ่งเลย แล้วก็ยืดได้เยอะมากใส่สบายมากเลย B85 2L ไม่มีโครงนะคะใหม่มากค่ะใหม่มาก สวยมากสวยมากเลยขอบอกถ้าใส่ได้จะเก็บเอาไว้ใส่เพราะสีอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีของ250 บาทนะคะ250 บาทสวยมากจ้าลูกค้า มาต่อด้วยตัวนี้ ตัวนี้ B 85เหมือนกัน A ก็ได้ใส่ได้ B ก็ใส่ได้เนาะ85 2L ตัวนี้ผ้ายืดหยุ่นได้เยอะสวยนะลูกค้าเนี่ยมันเป็นลายแบบนี้ แล้วก็ยืดหยุ่นได้เยอะมาก หายากนะลายแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีฟองด้านในนิดนึงนิดนึงนะคะ นิดนิดให้ดูแบบมีหน้าอกเนาะสำหรับลูกค้าที่แบบหน้าอกน้อยหน่อยนะ แต่ลำตัวเป็น 85 นะคะ ก็เอาตัวนี้ไปใหม่วิบเลยค่ะ 250 บาท เป้าเป็นกระดุมทุกตัวนะจ๊ะ ตัวนี้สีดำนะคะ มีป้ายด้วย มีติดป้ายด้วยนะคะ ของมือหนึ่งนะ ตัวนี้ A85 นะคะ A85 2L นะ ถ้าใครใส่ประมาณอกแบบ 80B ก็ใส่ได้นะคะ ใครแบบอก 80 ครับ B ใส่ได้นะอุ้ยตัวนี้ผ้ามันจะยืดได้เยอะมาก มันเป็นแบบเหมือน งานเน้นใส่สบายๆอะลูกค้าจ๋า มือหนึ่งนะ 280 บาท 280 บาทมือหนึ่งนะคะ ไม่มีโครงนะคะ ไม่มีโครงสวยมากเลยค่ะ เป็นผ้าแบบลายริ้วริ้วทางลงแบบนี้ค่ะ เป็นผ้ามันลื่นใส่สบาย ตัวนี้ต่อไปจะลูกค้าเป็นสีแบบสีกะปิค่ะลูกค้าชมพูออกกะปินะคะ สวยใหม่นะ ไม่ได้ดูเก่านะ มันสีมันทำให้ดูแบบอาจจะดูเก่า B 85 2L เป็นทรงเต็มเต้านี่ลูกไม้แบบนี้ งานสวยนะคะลูกค้างานตัวนี้คือเนื้อผ้าจะแบบดูบาง แต่ว่ามันกระชับดีแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีมาก คือใส่อะเหมาะกับหน้าร้อนนะคะ เหมาะกับเมืองไทยมากเลย เหมาะกับหน้าร้อนนะ แล้วก็ไม่อับชื้นอ่ะ ไม่ทำให้เราเกิดเชื้อราลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้ 250 บาทสวยอ่ะเนี่ยเป็นสีชมพูออกกะปินะคะ สีชมพูออกกะปิแล้วก็เป็นลูกไม้แบบนี้ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นแบบหลังเว้าเป็นตัวยูอย่างนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นซิปนิดนึง เวลาใส่ปลดซิปก็ได้ไม่ปลดก็ได้เนาะแล้วแต่สะดวกลูกค้าเลยไซส์ B 85 2L นะคะ ลูกค้าสีครีมสวยค่ะ ไม่มีโครงนะคะ 250 บาทลำตัวไม่ได้สั้นนะคะ โอเคเลยเนี่ยกำลังดีสมส่วนของเขานะ 250 บาท สภาพสวยเลยแล้วก็ค่อนข้างจะใหม่มากด้วย ยืดหยุ่นได้เยอะตัวนี้เป็นหลังไขว้นะคะ ลูกค้าเป็นหลังไขว้ ใครชอบแนวซัมมิตก็หลังสูงก็ประมาณนี้เอาไปลองใส่ได้นะคะ โอเค จบคลิป B 85 นะ